สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Anywhere May Go เมย์พาเที่ยวค่ะ วันนี้เมย์พาเพื่อนๆพี่ๆนะคะ มาเดินเที่ยวกันที่งานวัดเขมาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยงานนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ สาม กุมภานะคะ ถึงวันที่ สิบสอง กุมภานะคะ ถ้าเผื่อใคร ใกล้หรือมาเที่ยวได้นะ มากันได้เลยค่ะ ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปดูบรรยากาศงานวัดนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ กดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนและอย่าลืมกดติดตามให้เมย์ด้วยนะคะป่ะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในงานวัดเขมาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันดีกว่า ว่ามีของกินอะไรกันบ้างไปกันค่ะ ตอนนี้เมย์มาเริ่มเปิดคลิปถ่ายนะคะ ตรงหน้าวัดเขมา ซึ่งวัดเขมาจะอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนสตรีนนทบุรีค่ะ วันนี้ที่เมย์มาถ่ายเป็นวันที่ ห้า กุมภาค่ะ ช่วงเวลาประมาณจะ สิบแปด นาฬิกานะคะ ก็ตั้งแต่ด้านหน้าวัดก็จะมีของขายไม่ว่าจะเป็นขนมครกขนมเบื้อง เดี๋ยวเมย์จะแพนให้ดูฝั่งตรงข้ามก่อน ฝั่งตรงข้าม ตั้งแต่หน้าวัดนะ จะมีพวกแบบว่ายำ เอ่อ กุยช่ายนะ กุยช่ายเจ้าเก่าเจ๊พร ชิ้นละ สิบ บาท พวกน้ำจิ้มรสเด็ด ขออนุญาตค่ะ ก็จะมีหลายรสไม่ว่าจะเป็นไส้ผักเผือกหน่อไม้มันแก้วอะไรแบบนี้นี่ ถัดมานะคะ นี่เห็นไหม มีข้าวเกรียบ เอ่อ เขาเรียกนะ สาคูข้าวเกรียบปากหม้อ มีข้าวโพดปิ้งนะ ปิ้งแบบเตาถ่าน ฝักละ ยี่สิบ บาท มีทั้งข้าวโพด ข้าวโพดหวาน ข้าวโพดเหลือง ข้าวโพดข้าวเหนียวนะ นี่ ค่ะ นี่และให้ดูบรรยากาศ ก็ตรงเนี้ยจะมีทั้งของกิน มี gift shop ด้วยเล็กๆ เดี๋ยวเมย์พาไปดูของกินก่อนว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะ ไอติมตาเอกก็จะเป็นแบบว่ามีทั้งเป็นแบบเหมือน soft serve ไม่ว่าจะเป็นวานิลาหรือว่าจะเป็นช็อกโกแลตนะคะ เมนูน้ำ ร้านเมนูน้ำ ร้านผลไม้นารุผลไม้ปั่น อุ้ยเขามีหลายอย่าง มีทั้งแบบแตงโม มีอะโวคาโด มี
มาทางนี้บุญใหญ่อยู่ทางนี้ลูก ป่าลอยฟ้ามารอบ
อันนี้จะเป็นกะเพรายี่สิบบาท
ครอบครัวหนูจะรวยแบงค์
กะเพรายี่สิบบาท ผสม ถ้าผสมสองอย่างยี่สิบห้า
ประธานใหญ่หนึ่งคนเดียว
สวัสดีค่ะ เห็นไหมอยู่ตรงหน้าวัดเลย
ยี่สิบบาททุกอย่างเลย
ยี่สิบบาททุกอย่าง มีหลายอย่างนะ แบบมีทั้งแบบกะเพราอ่ะ สมมติถ้าผู้ใหญ่กินกะเพราได้ แต่ถ้าเด็กๆนี่กินพวกไก่กระเทียมได้
ถ้ายี่สิบบาท
ขอบคุณนะคะ ถัดมาเจอเป็นผัดไทยห่อละยี่สิบ ซึ่งเขาก็จะมีเป็นทั้งแบบ เป็นทางเส้นเล็ก เส้นใหญ่ แล้วก็มีเป็นวุ้นเส้นด้วย เลือกได้สามเส้นเลย ยี่สิบบาท ห่อละยี่สิบบาท
ทิศตะวันออกเฉียงใต้
อันนี้ปลาหมึก ปลาหมึกปิ้งมีเริ่มต้นตั้งแต่สิบบาทนะ จนถึง เอ่อ ยี่สิบ สามสิบ เลย เลือกได้เลยว่าอยากได้ส่วนไหนของปลาหมึกนะคะ
ประธานใหญ่
มางานวัดก็ต้องเจอไข่นกกระทา มีทั้งแบบว่าที่เป็นแบบเป็นไข่นกกระทาครก ไข่นกกระทาต้ม เรียกอะไร ขนมถังแตกแบบแผ่นใหญ่ๆนะ ขนมเบื้อง ขนมเบื้องแบบครีมจุกๆ
ชุดที่หนึ่ง
สวัสดีค่ะ เห็นไหม พี่เขาแบบไม่หวงครีมเลยอ่ะ ให้แบบว่าแน่นๆเต็มๆ ไม่ใช่แค่ที่ทำนะนี่ ข้างหน้าร้านก็เป็นเหมือนกัน ชื่อร้านขนมเบื้องขนมถังแตกนะคะ
วันธรรม
ขอบคุณค่ะ
วันพระหน้า
ก็จะมีร้านน้ำ อันนี้จะเป็นแมงกะพรุนรุยไฟ ไม้ละสิบบาท หรือเขามีน้ำจิ้มสองแบบ ไม่ว่าจะเป็นทั้งซีฟู้ดถั่วตัด
เหลือคนเดียว
ส่วนใหญ่ถ้าช่วงเย็นๆเนี่ยนักเรียนเยอะ เพราะว่าใกล้แหล่งโรงเรียน แล้วก็หรือบางคนซื้อ อ่า อยู่บ้านใกล้ๆนะคะ นี่อันนี้ไส้หมูทอดชิ้นละยี่สิบบาท
ให้เจริญรุ่งเรือง สวัสดีครับสามคนที่
ขอบคุณค่ะ
ก่อนเร็วรอดแบงค์จะได้เป็นมงคลจะได้รวยแบงค์รวยเงิน
อันนี้เดินมาเจออ่างเปากระเพาะปลาวัดเพลงจรัญ เขามีแบบรับออกนอกสถานที่ด้วย ขออนุญาตค่ะ นี่
สังฆทานชุดต่อไป
นี่พี่เขามีแบบกระเพาะปลา มีหน่อไม้ มีเลือด
จะ ท่านผู้ใดเชิญ ทำบุญตามศรัทธา
ขอบคุณค่ะ
ทำบุญตามศรัทธา
พี่เขามีแบบน่องไก่ชิ้นใหญ่ๆนะ ไข่นกกระทาด้วย
ถ้าหนึ่ง
ก็คือจะเริ่มต้น ห้าสิบถึงหกสิบบาท
หนึ่งขันหนึ่งชุด ไม่ได้กำหนด
นะ
คงที่มีสูงมีต่ำ
นี่มีนกกระทาหัน
ตามกำลังศรัทธาของคุณ หรือทรัพย์
จ้ะ นี่ของของกินเล่นก็มีพวกแบบ
ทาน
เอ่อขนมอ่าสายไหมอย่างนี้ หรือว่าจะเป็นแบบว่า
เราจะรวมจำนวน
เอ่อเขาเรียกนะมันฝรั่งเกี๊ยวนี่มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วย
ผ้าไตร
ตรงนี้ค่ะ
อีกหนึ่งชุดก็ได้ สองชุด คุณจะทำบุญเท่าไหร่ก็จบเงิน
จะบอกว่านี่คือแค่ ซีกเดียวนะ
ใส่ตู้
เดี๋ยวของกินเขามีอีกเพียบทั้ง
สังฆทาน
รอบๆวัดเลย
ทำบุญด้านหน้าองค์พระมหาเจดีย์
นี่สาย Slurpee
รู้สึกว่าครบแล้ว พระนิรันตราย
คือขนาดช่วงนี้ก็ยังมีคนหลั่งไหลแบบอย่างเยอะ
พระนิรันตรายอยู่ตรงไหน
อันนี้ก็จะเป็นแบบถังแตกนะคะสวัสดีค่ะ
ประดิษฐานอยู่ที่ใด ขอเรียนให้
พี่เขาก็จะมีแบบ
นักบุญได้รับทราบ อยู่ด้านหน้าพระโบสถ
ถังแตกชิ้นละสิบบาท
อยู่ด้านหน้าพระโบสถวัดเขมาภิรตาราม ด้านประตูทางออก ที่ศาลาประชา
พี่เขามีแบบรับนอกสถานที่ด้วย เห็นเหมือนในรูป
รู้ดี ตรงนั้นก็จะมี
มีหลายไส้ เหมือนจะเป็นแบบว่าเหมือนแบบ
ดอกไม้ธูปเทียน
ไส้ฝอยทองเห็นมีไส้เผือกไส้อะไรด้วยนะคะ
เพื่อบูชาสักการะ กับน้ำมนต์ โดยเฉพาะ
ขอบคุณค่ะ
อีกคนละชุดคนละชุด
อันนี้เจ๊นกผัดไทย
คนละชุด
อุ๊ยของแบบ
ทำบุญเท่าไหร่ก็ได้
ไม่แพง ยี่สิบสามสิบ
เชิญนู้นเลยนะครับ
สิบบาทอะไรอย่างเงี้ย เริ่มกันแบบว่าเบาๆ แบบซื้อได้หลายๆอย่างนะคะ
แล้วถ้าใครเดินผ่าน ใครเดินผ่านพระนิรันตราย
พวกยำแซ่บๆก็มี
จะผ่านจะผ่านตักบาตรพระประจำวันเกิด
ขนมเนยกรอบ ทำแบบใหม่ๆตรงนี้
จะผ่านตักบาตร
สามกระปุกร้อยกระปุกเดียวสี่สิบบาท
พระประจำวันเกิด ผ่านเติมน้ำมันตะเกียง
พี่เขาก็ทำโชว์ตรงด้านหน้านะ
ตรงนั้นมีบุญสีบุญน้อย
เรียกกลิ่นเรียกลูกค้ากันได้เลยทีเดียวนะคะ
บุญย่อย
ชื่อร้านขนมเนยกรอบคิสซี่
พระ อุโบสถอีก แต่ทางด้านทิศใต้ของพระอุโบสถ ไม่มีกองบุญกองกุศล
แบบว่าเคี้ยวเพลินๆหนึ่งกระปุก
ตรงนั้นจะมีแต่ น้ำเปล่าเลี้ยง มีแต่กาแฟ
เมื่อกี้เราเจอ
โอวัลติน
Slurpee สี
เครื่องดื่ม
สีเดียวกัน แต่เป็นคนละยี่ห้อเขามีสองยี่ห้อเลย
และขยับขยับมาอีกหน่อย ใกล้กับคุณนะ
เดี๋ยวเมย์พาเดินไปทางนู้น ซึ่งทางนู้นจะ
ปิติผู้จะบูชาสักการะ
สามารถทะลุกับ ท่าน้ำเขาเรียกนะ
พระศรีอาริย เม
เป็นแบบว่าริมน้ำของที่วัดนี้ได้นะคะ
ตไตร ตรงนั้นจะมีทำบุญ
แล้วก็สามารถนั่งกินเพลินๆได้ด้วยนะ
นะ ทำบุญสีประจำวันเกิด
มีที่นั่งข้างหลังด้วย แล้วก็มีร้านอาหารอีกเพียบเลย
สีประจำวันเกิดเป็นไตรโพทองสร้าง เช่น ยอดองค์
นี่แล้วตรงนี้มีชาไทยนมสด
มหาสิทธิโชคสิทธิราช
แก้วยี่สิบห้า บาทฟรีไข่มุกด้วย
ตอนละผักครับ อาถวายสังฆทาน พระตลาดทำถวาย
มีเป็นไก่ทอดนะแบบสำหรับเด็กๆนะ
เราจะอยู่ให้
ไก่ทอดซอสเกาหลีอะไรต่างๆหลายๆซอสเลย
อ้าวคุณดี ใครป่าถวายสังฆทาน
ชิ้นละสิบบาท
อาหารแห้ง ไม่มีอาหารสด ครับ ถวายผ้าไตร เชิญ ทิศ
นี่พวกร้านทะเลดองกล่องละห้าสิบทะเลดองกุ้งดอง
ตะวันออกเฉียงใต้ เราจะเริ่ม
ขายพร้อมข้าวพร้อมสาหร่ายก็คืออิ่มจบในร้านนี้ได้เลย
เจ้ากรรมนายเวรนะ ต้องอยู่ที่สังฆทาน
ร้านนี้ชื่อผัดหมี่เมืองนนท์ กล่องละยี่สิบ เดี๋ยวเมย์ให้ดูว่ามีอะไรบ้าง เขามีหลากหลายเมนูมากเลยนะ ทั้งหมดเท่าไหร่ สาม หก เก้า เก้าเมนู มีหลายเส้นให้เลือก เส้นเล็กเส้นใหญ่ เส้นหมี่ ยากิโซบะมาม่า กล่องละยี่สิบ นี่ค่ะ แล้วก็ผัดกันตรงด้านหลังร้านนี่แหละ อันนี้จะเป็นร้านแมงกะพรุนย่างไฟ นี่น้องเขาย่างไฟตรงนี้ละค่ะ ซึ่งเขาจะแบบมีน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดให้ อันนี้จะขายถ้วยละห้าสิบบาทนะคะ
ยกถวาย รับพร ถวาย
นี่ร้านนี้เป็นร้านเกี๊ยวซ่า คือปกติเกี๊ยวซ่ามันก็จะแบบว่าเป็นแบบมีซอสน้ำจิ้ม แต่ร้านนี้เขาจะเป็นแบบว่ามีเกี๊ยวซ่าแบบราดราดซอสราดซอสเทริยากิ ราดซอสชีส คือราคาสามชิ้นห้าสิบหรือสี่ชิ้นหกสิบบาทนะ เกี๊ยวเขาแบบว่าดูใหญ่ๆแน่นๆมาก อันนี้ร้านเนื้อย่างโคขุนหมูย่างน้ำตก เขาก็จะปิ้งกันใหม่ๆตรงนี้ แล้วก็มีน้ำจิ้มสูตรเด็ดๆ มีทั้งหมูทั้งเนื้อเลือกได้
แวะกันได้เลยนะจ๊ะร้อนๆเลยจ้ะไข่แท้ๆนะจ๊ะ สั่งได้เลยค่ะ ทานอะไรสั่งกันได้เลยนะจ๊ะไข่ปลาหมึกนะจ๊ะ
ร้านนี้เป็นยำหอยนางรม ตรงนี้คนแน่นนิดนึง นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งแช่ นี่ มีกุ้งแช่น้ำปลาเขาจะมีเป็นแบบไซส์ S ไซส์ M เริ่มต้นคือ ห้าสิบเก้า ไซส์ S ไซส์ M ก็จะเป็นแบบ หนึ่งร้อย บาท ตรงนี้ นอกจากนั้นมีหมูมะนาวด้วย โทษค่ะ ตรงนี้เป็นพริกหยวกไส้หมู นะคะ แล้วก็เป็นไก่ตะไคร้นะ ตรงนี้เป็นแบบบาร์บีคิว มีทั้งหมูทั้งไก่ทั้งเนื้อ ไม้ละสิบบาท โอ้ยเนื้อเยอะ นี่ร้านนี้จะเป็นขนมเอแคร์ เริ่มต้น ยี่สิบ บาท เขาก็จะมีให้เลือกเป็นแบบว่ามีหลายไส้ครีมช็อกโกแลต นะ หลายไส้มาก แบบลูกเล็กๆกำลังแบบพอดีคำ อันนี้ตรงไปก็จะเป็นทะลุกับท่าน้ำที่เมย์บอกตรงริมน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นกุ้งอบวุ้นเส้น อันนี้จะเป็นหมูทอดหมูฝอยนะ
ทำจากกระดูกหมูเล้งแท้ กินกะเพราคู่แกงจืด
เป็นแบบว่าเต้าหู้ทอด ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นโซนท่าน้ำ ก็จะมีแบบที่นั่งกิน แล้วก็จะมีร้านอาหารด้วย แต่ถ้าสมมติถ้าเมย์ไม่ได้พูดแล้วเป็นเสียงบรรยาย เพราะว่าพอดีตรงนี้เพลงจะดังนะคะ ก็อาจจะเป็นแบบว่าให้ดูภาพแล้วฟังเสียงบรรยายแทน เอ้ย ฟังเสียงเพลงแทนนะ
ผัดไทยเจ้าเก่าสามสิบปีนะคะแวะไปทานได้ค่ะ
บอกผัดไทยเจ้าเก่า สามสิบปีนะคะ
ใจจ้ะใจว่าใจ
ผัดไทยวัดไซเจ้าเก่า เดินออกมาร้านนี้เป็นร้านที่ขายแต่ดักแด้อย่างเดียว แล้วก็อยากจะบอกว่าเขาเป็นดักแด้ที่แบบจุกๆอ่ะ ห่อใหญ่มากนะ อย่างอันเนี้ยแก้ว ยี่สิบบาท แต่อันเนี้ยถุงละ ห้าสิบบาท ซึ่งแบบว่าเยอะมาก ตรงนี้ก็มีหมอนทองขายด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ยังมีของกินแบบกินเล่นๆ เป็นกับข้าว เป็นขนม เป็นอะไรแบบเนี้ย ตรงด้านท้ายมีเยอะ พูดได้ว่าก็คือทั้งโซนทั้งวัดมีของกินเยอะ เลือกดูเอาว่าใครอยากทานร้านไหน ร้านอะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นท็อปขนมครกไส้ทะลัก ก็ดูจากตรงนี้นะ ไส้ทะลัก ไส้ทะลักทุกหน้านะ ไม่ใช่แบบว่าหน้าใดหน้าหนึ่งนะ กล่องละ สี่สิบบาท มีหลายหน้า มีหลายไส้มาก ตรงนี้เขามีเป็นแหนม แหนมปลากาย จานคม ตรงนี้ค่ะ เหมือนทอดใหม่ๆ ตรงนี้แล้วหั่นให้ลูกค้าเลยอ่ะ นี่ค่ะ เดินกลับมาจากทางเมื่อกี้ที่เดินมา บัวลอยก็มีนะคะ บัวลอยหวานพิภพ อันนี้พอเดินทะลุมาใช่ไหมคะ จากมาจากตรงด้านหลัง จริงๆทะลุกันได้หมดเลย ตรงนี้ก็จะมีเป็นของกินเหมือนกัน อันนี้จะเป็นแบบทองม้วนสด นะคะ นี่เป็นร้านขายทองม้วนสด ทำสดๆให้ลูกค้าตรงด้านนี้เลยค่ะ ทองม้วนสดนะมะพร้าวชิ้นแบบว่าใหญ่ๆ ชิ้นโตๆ ขอบคุณค่ะ ก็จะเป็นกล่องละ สามสิบห้า สามกล่องร้อยนะคะ แม่มาลีทองม้วนสดมะพร้าวอ่อน ตรงนี้ก็ยังมีของกินอีกหลายๆร้านเหมือนกันโซนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์พาออกก่อน เพราะว่าตรงนู้นก็มีอีก อันเนี้ยเราเห็นมีคนมุง เราเลยอยากรู้ว่าเป็นอะไร ปรากฏว่าเป็นร้านสมุดทอดหม้อ ชิ้นละห้าบาท ไข่หมึก ไข่หมึกทอด มีเบอร์เกอร์ด้วยเบอร์เกอร์ชิ้นยี่สิบห้า ส่วนตรงนี้จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมแก้วละยี่สิบบาทนะคะ เหมือนเด็กๆเขาชอบซื้อกันมากเลยถังหูลู่ เห็นแบบมีหลายๆร้าน แต่มีเด็กทุกร้านนะคะ
อันนี้ปลาแท้นะครับพี่ สตรอเบอรี่ก็สตรอเบอรี่แท้นะครับ เอาไหม
ขอบคุณค่ะ ร้านนี้เมื่อกี้ตอนเดินผ่านตอนแรกเขาบอกว่าปลาแท้ ข้าวปลาแกะ แล้วก็มีข้าวคลุกกะปิด้วย ข้าวคลุกกะปิกล่องละละหกสิบ แต่ถ้าปลาแกะห้าสิบบาท อันนี้ร้านทีเด็ดยำ นี่เป็นเคฟเย็นด้วยค่ะ ร้านนี้ยำมะม่วง นี่น้องเขามีขายยำมะม่วง แล้วก็ยำแบบยำรวมมิตรยำอะไรแบบนี้ด้วย เออยำแซ่บๆ แล้วก็มีเกี๊ยวด้วย ขอบคุณค่ะ นี่มีต้มแซ่บหางหมูอ่า
ชาใต้ชาชีชาลำไยสดลูกโตยี่สิบบาทจ้า
ขอบคุณค่ะ
ชาใต้ชาชีชาลำไยสดลูกโตยี่สิบบาทจ้า
งามนะอันของท่าน
ชาใต้เข้มๆชีนุ่มๆด้านนี้ได้เลยครับ
ให้อาหารได้กำลังปังชากล้า ให้แคล้วคลาด
มางานวัดทั้งทีจะไม่เจอกะละแมได้ยังไงใช่ไหมคะ
ให้ยวดยานได้สุขกายสบายใจให้ดวงไฟสว่างจ้าในทางยานอย่างไร
อันนี้เป็นกะละแมปิ่นทองค่ะ ก็คือห่อละสามห้านะสามห่อหนึ่งร้อย
เราว่าเติมน้ำมันตะเกียง ให้ที่อยู่ชื่อว่าได้ให้ทุกอย่างให้ธรรมะแนวทางสว่างล้ำยก
อันนี้เป็นหอยเสียบไม้ กินแบบว่าพวกแบบใบมะกรูด
อารักทุกอย่าง
เอ่อเขาเรียกนะ เครื่องต้มยำ ค่ะ นี่เกี๊ยวซ่าไก่ I love you
สักการะพระบรมสารีริกธาตุก็ขอเชิญเชิญชวน ปิดทองพระศรีอานอยู่ทางด้านซ้าย
อันนี้เดินผ่านมาร้านขนมจีนน้องแอนแปดหม้อ เขามีแบบว่าหลายน้ำยา อันนี้แบบว่าเป็นเหมือนข้าวซอยอะ ปุ๊ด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 เลย มีแบบข้าวซอยเขาบอกอันนี้มีน้ำยาป่ากะทิน้ำเงี้ยวเขียวหวานไตปลาน้ำพริก โอ้โห มีเยอะมากอะ
โตโยต้าประกาศนะโต
เป็นเขาเรียกว่า ร้านสายเส้นเลยดีกว่า
รถโตโยต้า รถฟอร์จูเนอร์
นะคะ อันนี้บอกเฟรนช์ฟรายยาว นี่ค่ะ บอกให้ทานร้อนๆนะ มีแบบว่าหลายเขาเรียกหลายซอสมาก ก็มีแต่มัน <laughs> ก็มีแต่มันเฟรนช์ฟรายยาว นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าของกิน อีกเหมือนกัน คือถ้าตัดไปก็จะเป็นข้างหน้าที่เมย์เปิดเดินใช่ไหมคะ แต่ว่าระหว่างข้างหน้าริมถนนนะก็มีของขายอีก หลายๆอย่างเหมือนกันนะคะ
ไก่ดอเด็ก
เสื้อผ้าก็มีแต่ว่าไม่ได้เยอะมาก ส่วนใหญ่จะเป็นของกินซะมากกว่า
ต้าวีโก้
อันนี้เดินมาตามเสียง เขาบอกว่าข้าวหลามแม่สำอาง
แล้วก็สี่หกเก้า
ได้ยินเสียงทุบๆๆๆเลยนะคะ นี่
เลื่อนรถท่านด้วย
เขามีหลายไส้กระบอกละห้าสิบบาท มีหลายอย่างนะ มีแบบไส้ลูกตาลสังขยา โอ้มีเยอะมากให้ดูตามนี้เลย
สามหนึ่งสีบรอน เลื่อนรถท่านด้วย
เดินมาตามเสียงได้ยินเสียง
จอดในโดมในโรงเรียนวัดเขมา
เดี๋ยวคอมค่อยๆหมุนกลับมา
เดี๋ยวนี้แล้ว
ฝั่งนี้ขออนุญาตนิดนึง
การ รีบด่วน
ตรงนี้เป็นพิซซ่ามินิบางกรอบหอมอร่อยชิ้นละสิบบาท
เปิดพัดลมไปหน่อย
นี่
ยุงเยอะเหลือเกินกัดขานะ ถวายผ้าห่มพุทธปรินิพพานปางไสญาติก็อย่าลืมไปทำบุญนะ
น้องเขาทำกันใหม่ๆตรงนี้แล้วก็อบเตาตรงนี้ด้วย เขาจะมีหลายหน้ามากไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกไส้กรอกไก่ปูอัดฮาวาเอียนคอนชีส
เติมน้ำมันตะเกียง บูชาพระประจำวันเกิด
ทะเล นี่
ท่านกำเนิดวันใดขอให้ท่านแลกเหรียญได้กับคณะกรรมการ
สามารถสั่งก่อนได้ เพราะว่าหมดแล้ว
แล้วตัวท่านค่อยบรรจงใส่ลงไปตามกำลังวันของท่านนะนะ
เหลือไม่กี่ไส้แล้วต้องสั่งไว้ก่อนเนาะ
หรือจะถวายมากกว่านั้นแหละไม่ก็ไม่ผิดแต่ประเกียงแล้วก็มีทำบุญกระเบื้องเป็นบุญสุขสน
เดินมาเรื่อยๆ จะแบบว่าบางโซนจะคนแน่น
บูชาดอกไม้โต๊ะเทียนทอง
บางจุดคนจะแบบเบาๆบางๆ
นะ
แต่ว่าเดินได้เดินสะดวกเดินได้ รอบวัดเดินได้ทั่วงานเลยค่ะ
อุโบสถ
เนาะ
ตา
สำหรับคนที่ชอบแบบว่าของเชื่อม นะคะ มีด้วยเหมือนกัน
ไปประพรมน้ำบนนะ จะต้องความนะ ไทย
นี่เดินมาทางด้านหน้าเขามีทำแบบขนมขนมลาชื่อร้านขนมลาป้าพร้อมหวานมันกรอบอร่อยต้นตำรับเจ้าแรกนครศรีธรรมราช
จากพญานาคก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะก็อย่าลืมไปบูชาได้ หรือว่าท้าวกุเวรนั่นแหละ ใจ การตา
ยืนอยู่ตรงนี้ฝั่งตรงข้ามบอกทอดมันอร่อยอร่อย อันนี้ทางโซนด้านหน้าค่ะ ทางหน้าทางเข้านะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เมย์พาเดินออกมาด้านริมถนนที่เมื่อกี้เมย์บอก ก็จะมีแบบอ่ะร้านแรกก็จะเห็นเป็นบาร์บีคิวเนาะ มีข้าวโพดอบเนยลูกชิ้นทอด เนี่ยของกินเขาก็จะมีตั้งแบบนี้ ซึ่งปกติไม่ได้มีเขาจะมีแค่เฉพาะช่วงงานนะคะ ถ้าเผื่อใครมีโอกาสมาได้นะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาค่ะ นี่จะเป็นแบบว่าไก่ต้มน้ำปลา มีไส้กรอก ปลาไข่ แซนด์วิชทอดนะคะ ไส้เยอะมาก มีหลายอย่างทั้งคาวทั้งหวานเลย ก็ยังมีคนแบบมาเรื่อยๆ มา อันนี้จะเป็นร้านปิ้ง มีปลาหมึก โอ้ ก็จะมีแบบเป็นมีที่นั่งทานด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นผัดไทย ถ้าเดินตรงนี้ก็ระวังหน่อย เพราะว่าพื้นอาจจะแบบว่า อันนี้เป็นพิซซ่า
พิซซ่าร้อนๆเลยค่ะ สั่งได้นะคะ พิซซ่ามินินะคะ ชิ้นใหญ่ๆคำโตๆเลยจ้า อร่อยนะคะ อุ่นได้นะ ปูอัดล้วนใช่ไหม
เขามีหลายไส้มากนะคะ ตรงนี้จะเป็นร้านโรตี ซึ่งจะมีทั้งแบบโรตีธรรมดา โรตีมัตตบะ ตรงข้างนอกก็ยังมีแบบว่าเป็นแบบเขาเรียกนะ ภาพระบายสีนะ เสริมแบบว่าทักษะจินตนาการให้เด็กๆได้ ตรงนี้น่าจะเดินไปไม่แน่ใจว่าถึงตรงสตรีนนท์หรือเปล่านะคะ ก็จะมีเสื้อผ้ากางเกงนะ ของน้องๆหนูๆผู้ใหญ่อย่างเราก็มีค่ะ อ๋อจะบอกว่าสำหรับใครที่แบบเอามอเตอร์ไซค์มาสามารถจอดในวัดได้เขาจะมีเขียนแต่ว่าจะมีค่าที่จอดคันละยี่สิบบาท ตรงนี้น่าจะเป็นสตรีนนท์แล้ว ซึ่งสามารถจอดได้ทั้งสตรีนนท์แล้วก็วัดเขมาค่ะ จอดได้หมดเลย ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้ว เป็นป้ายรถเมล์แล้วข้างหน้า ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ คือบรรยากาศงานวัดเขมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยงานเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาค่ะ ถ้าเผื่อใครมีเวลาว่างหรือบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ มาเที่ยวกันได้เลยค่ะ หรือถ้าไม่มีเวลานะ มาดู Anywhere May Go เมย์พาเที่ยวนะคะ ของกินมีเยอะมากๆเลย มีหลายอย่างมา มาเลือกมาชมมาชิมมาช็อปกันได้เลยนะคะ ก่อนจบคลิปก็ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาชมกันว่า Anywhere May Go เมย์พาเที่ยวจะพาไปไหน วันนี้ลากลับบ้านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ